ขึ้นบนฐานนี่คือบั้งไฟล้าน ท่อแปด อรทัยเบิกฟ้าเป็นผู้สร้างสรรค์ อรทัยเบิกฟ้าอยู่ทั้งฐานเป็นบั้งไฟล้านท่อแปดนะครับในงานประเพณีบ้านศรีฐาน ตำบลศรีฐาน
บ่ไปพูน
อำเภอป่าติ้ว บรรยากาศหน้าฐาน การเอาบั้งไฟขึ้น ของ ทีมงานอรทัยเบิกฟ้าบั้งไฟล้าน ในงานประเพณีบ้านศรีฐานตำบลศรีฐานอำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร อรทัยเบิกฟ้าเป็นผู้สร้างสรรค์ นี่อีกมุมหนึ่งของการตกแต่งอยู่บนฐานของบั้งไฟล้าน อรทัยเบิกฟ้า
ขอบคุณทีมงานผู้เจริญเด้อ ร่วม นำบั้งไฟเขาแข่งขันที่
อยู่บนฐาน เป็นบั้งไฟล้านของอรทัยเบิกฟ้า
ไป
สอดต่อต่อสายไฟเป็นที่เรียบร้อยล่อ
น้อย
บั้งไฟแสนของเพชรลำฟ้าลงซะก่อนยังสิ ปล่อย เป็นการตกแต่งอยู่บนฐานนี่เรียบร้อยแล้ว เหลือแต่รอคำสั่งจากกรรมการที่ปล่อย ออกจากฐานในงานประเพณีบ้าน ศรีฐานตำบลศรีฐานอำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธร บั้งไฟล้านอรทัยเบิกฟ้า
ตายครับ และระบบการทำงานสมบูรณ์ทุกอย่าง ลุ้นกันไปลุ้นกันไป ใส่หัววิทโยกตะวันตีเป็นวงแคบ เป็นภาพภาพ เอาลงบกไก่นะครับลงบกไก่พี่ไก่น้องครับเจ็ดลำฟ้า
บั้งไฟล้าน
บั้งไฟพร้อมคนพร้อม
อรทัยเบิกฟ้า ในงานประเพณี
หลายเวลาได้เยอะบั้งไฟล้านขนาดท่อแปดอรทัยเบิกฟ้า เสียก่อน ขอให้งานจงโชคดี สาม สอง หนึ่ง ไป สวดให้อรทัยเบิกฟ้า เออแน่นอน
ขึ้นมาไม่แสน
เสียพรเบิกฟ้าบวกอรทัยเบิกฟ้า
ที่นี่ คืนสุดยอด
ยังคงเดินทางครับ ยังคงเดินทางอยู่มือมันไหลพี่น้อง ห้าสิบ
ข้ามฟ้า
ห้าหกวางหางนี้ อรทัยเบิกฟ้าเสียพรสั่งลุย
เรียบร้อย
จุดถวายหลวงปู่ฟ้ามืดครับ ขอให้กิจการเจริญรุ่งเรืองเสียก่อนครับ พร้อมทั้งไทยอรทัยเบิกฟ้า
สุดยอดของลำโพงอรทัยเบิกฟ้า
ตอนตลอดครับ
ราคาใดของเพิ่นว่าหั่นเนอะ
อรทัยเบิก
อรทัยเบิกฟ้าบั้งไฟล้านอยู่
สมคุ้มค่ากับการรอคอย บั้งไฟล้านขนาดท่อแปด
มันกำลังสี่อยู่ครับดูหลัง
สุดยอดครับ
ยังบ่ทันได้ลง
เริ่มกระทบตามลงมา เติ้งท่านครับ สองร้อยหกสิบห้า คะแนน
สองร้อยหกสิบห้าคะแนน อรทัยเบิกฟ้า
ขอบคุณเครื่องดื่มนะครับจากทีมงานของเพชรลำฟ้า
บั้งไฟท่อแปด
อาจจะเดินทางไปจุดสนามไอ้เจเดที่หัวเมือง